สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะกับเกม One Punch Man the Strongest หายไปนานมากๆ ก็เป็นไงครับผมยังเล่นเกมนี้กันอยู่หรือเปล่านะ ส่วนมาในวันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของตัวละครอย่างโซนิกร่าง UR นะครับที่ได้เข้ามาในเกมต่อจากตัวละครอย่างทัตสึมิกิร่าง UR เชื่อว่าท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็น skill กันไปแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะรู้กันว่าเจ้าตัวละครตัวนี้มีความสามารถอะไรนะครับหลักๆ ก็จะเป็นความสามารถในการ buff ความไวให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะก็ตัวละครประเภท buff ความไวเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนก็จะเชียร์ข้ามกันนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นสายฟรีที่ไม่เน้น arena หรือว่าเน้นการ PVP กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็จะทำการข้ามตัวละครประเภท buff ความไวกันอยู่แล้วนั่นเองนะก็ประจวบเหมาะกับในเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราตอนนี้ที่ก็มีตัวละครประเภท buff ความไวเข้ามาเหมือนกันนั่นก็คือตัวละครอย่างซอมบี้แมนนั่นเอง ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปว่าตัวละครประเภท buff ความไวเนี่ยมันยังจำเป็นต่อเกมเกมนี้หรือเปล่านะครับและผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยยังควรที่จะข้ามเจ้าตัวละครประเภท buff ความไวอยู่หรือเปล่านะก็เดี๋ยวเราจะไล่ย้อนไปตั้งแต่ตัวละครประเภท buff ความไวยุคแรก ๆของเกมเลยแล้วกันว่า มันมีตัวละครตัวอะไรบ้างและผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นถึงความแตกต่างว่าตัวละคร buff ความไวในแต่ละยุคเนี่ยมันเก่งต่างกันยังไงแล้วกันนะครับและทีนี้เนี่ยสุดท้ายเราค่อยมาสรุปกันว่าตัวละครประเภท buff ความไวมันยังจำเป็นต่อเกมหรือว่าต่อ ไอ ดีของเราไหมนะเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยถ้ามีตัวละครประเภท buff ความไวเข้ามาในเกมผมก็จะแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่น PVP เนี่ยหรือไม่ชอบการแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นให้ข้ามไปได้เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมค่อนข้างลังเลกับคำพูดตัวเองแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูตัวละคร buff ความไวยุคแรกของเกมกันตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นมูเมงไรเดอร์นะความสามารถ skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นไม่ย่อท้อนะครับผมแล้วก็ ulti เนี่ยก็จะเป็นการโยน turn ให้เพื่อนนั่นเองนะครับพอถึง turn เราเนี่ย ulti เสร็จแล้วมันก็จะไปทำการ buff ความไวให้ฝั่งทันเรานะครับผมหนึ่งตัวที่เราเลือกมา แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเรานะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการออก skill ต่อไปนะ ซึ่งหน้าที่หลักๆของตัว buff ความไวยุคแรกก็จะเป็นแค่นี้เลยนะครับพอถึง turn ตัว buff ความไวเนี่ยก็ทำการโยน turn ให้ตัวละครตัวอื่นนะครับผมและหลังจากนั้นก็หมดหน้าที่มาแล้วเท่านั้นนะสำหรับตัวละครที่สามารถ buff ความไวได้ตั้งแต่เกมเปิดในระดับ UR เอ้ยไม่ใช่ UR ซี เอส อาร์ นะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างดรจีนัทนะดรจีนัทเนี่ยก็จะสามารถทำการ buff ความไวแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะเวลาที่ดรจีนัทเนี่ยทำการ buff ความไวนะครับมันก็จะทำการ heal ทีมเราขึ้นมาด้วย แล้วก็จะเพิ่มพลังเอ้ยไม่ใช่เพิ่มพลังสิเพิ่มความเร็วนะครับผมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าทำขึ้น ห้า ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าข้อเสียของดรจีนัทที่คนไม่ค่อยนิยมในการเอามา buff ความไวเนี่ยก็คือ ulti ของมันใช้ลูกไฟอยู่ สอง ลูกนั่นเองนะครับแต่ว่ามูเมงไรเดอร์เนี่ยไม่ต้องใช้ลูกไฟนั่นเองนะคนก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้เจ้าตัวละครดรจีนัทในช่วงเกมเปิดใหม่ๆนะครับจะไปใช้เป็นมูเมงไรเดอร์แทนกันทีนี้ตัวละคร buff ความไวระดับ เอส เอส อาร์ ที่มีมาตั้งแต่เกมเปิดก็จะเป็นตัวละครอย่างโซนิกนะ แต่ที่คนไม่ค่อยใช้กันเนี่ยเหตุผลแรกก็จะมาจากการที่มัน buff ความไวก็ต้องใช้ลูกไฟนะครับและการที่มันจะ buff ความไวได้เนี่ยก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะจะมีโอกาสเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มันจะสามารถทำการ buff ความไวเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการ buff แบบโดยรอบนั่นเองนะก็พูดง่ายๆตอนเกมเปิดเนี่ยโซนิกจะเป็นตัวละครที่สามารถ buff ความไวได้มากสุด สาม ตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่จะทำให้มัน buff ความไวได้เนี่ยมันจะมีโอกาสเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หลังจากที่มันโจมตีโดนเป้าหมายคนก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้ ทั้งโซนิกแล้วก็ทั้งตัวละครด็อกเตอร์จีนัสนะ จะไปใช้เจ้าตัวละครอย่างมูเมงไรเดอร์มากกว่าเพราะเงื่อนไขในการ buff ความไวของมันเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับแถมไม่ต้องใช้ลูกไฟด้วย ทีนี้ก็เข้าสู่ยุคตัวละครจากตู้ตัวดำกันบ้างนะครับก็ตัวละครจากตู้ตัวดำตัวแรกที่มีความสามารถในการ buff ความไวเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากหวานร่าง เอส เอส อาร์ นะซึ่งหน้ากากหวานร่าง เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะมีความสามารถในการสร้างโล่ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วก็ลด damage จาก ulti ได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีความสามารถในการไล่ตบฝั่งตรงข้าม แล้วก็ทำการตัดค่า max เอช พี ฝั่งตรงข้ามลงไปเรียกว่าเป็นทั้งตัวละคร support แล้วก็เป็นทั้งตัวละคร buff ความไวในเวลาเดียวกันเลยนั่นเองนะ ก็ตัวละครตัวนี้ก็ต้องบอกว่าอัปเกรดมาจากตัวละคร buff ความไวที่มีตั้งแต่เกมเปิด พอสมควรเลยก็ว่าได้ ทีนี้ต่อจากหน้ากากหวานเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโซนิกร่างสองนะ แต่ว่าโซนิกร่างสองเนี่ยการที่เขาจะ buff ความไวได้เราจำเป็นที่ต้องทำขึ้น ห้า ดาวก่อนนั่นเองนะ ห้า ดาวเหลืองก็สามารถทำการ buff ความไวได้แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถของตัวละครโซนิกเนี่ยนอกจากการ buff ความไวให้ตัวเองแล้วก็ buff ความไวเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการทำ damage ได้ด้วยนั่นเองนะ ตรงนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ จากตอนแรกเนี่ยตัวละคร buff ความไวจะทำได้เพียงแค่ support กับ buff ความไวเท่านั้นนะครับ แต่พอเข้ามาเป็น meta ของโซนิกร่างสองเนี่ยตัวละครแนว buff ความไวก็สามารถทำ damage แล้วก็ล้วงฝั่งตรงข้ามได้แล้วนั่นเองนะหรือว่ามันค่อยๆอัปเกรดมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราไปดูตัวละครประเภท buff ความไวที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกกันบ้างดีกว่า ตัวแรกที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคิงนั่นเองนะคิงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทั้งตัวละครทำ damage buff ความไวแล้วก็ support ไปในเวลาเดียวกันนั่นเองนะก็ skill passive ของคิงนะครับผมมันก็จะทำการเรียกโดรนมาช่วยทำการโจมตี แล้วก็ช่วยทำให้ตัวละครคิงเนี่ยตายยากมากยิ่งขึ้น skill passive ก็จะเป็นการ buff ความไวเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันเลยนะ ไม่ต้องทำขึ้น ห้า ดาวด้วยนะครับสำหรับข้อดีของตัวละครคิงและ ulti เนี่ยก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับผมติดสถานะหวาดกลัวหรือว่าโดนบล็อกพลังงานไปด้วยหรือว่าครบเครื่องขึ้นมากๆนะครับสำหรับตัวละคร buff ความไวระดับ เอส เอส อาร์ บวกต่อจากคิงเนี่ยก็จะเป็นแฟตประกายแสงนะก็สำหรับแฟตประกายแสงนะครับก็จะตายยากนะครับผม buff ความไวแล้วก็ทำ damage หมู่ได้ไปในเวลาเดียวกัน และที่สำคัญเนี่ยตัวละคร buff ความไวอย่างแฟตประกายแสงก็ไม่ต้องใช้ลูกไฟในการปล่อย skill ด้วยนะ ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ตัวละครคิงมาจนถึงตัวละคร buff ความไวล่าสุดเนี่ยไม่ต้องมีตัวไหนในการใช้ลูกไฟในการออก skill เลยนั่นเองนะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวละคร buff ความไวเริ่มโหดขึ้นนะครับทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนอกจากการ buff ความไวนะ เป็นตัว damage ได้แล้วนั่นเองนะ ทีนี้ก็จะเป็นตัว buff ความไวล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์เรามาก็จะเป็นตัวละครอย่างซอมบี้แมนสำหรับซอมบี้แมนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการตายเกิดนะครับสามารถเอามารับ damage ได้ จะมี passive ในการเพิ่มความไวให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็จะทำการโจมตีแล้วก็ทำ damage รุนแรงมากเลยนะเพราะ ulti ของซอมบี้แมนอย่าได้ดูถูกนะครับผมผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทั้งร่างแรกแล้วก็ร่างสองทำ ulti มาได้แรงมากๆ การติดเสร็จแล้วก็จะทำการเพิ่มความไวเพื่อนร่วมทีมและ ulti ก็ไม่ใช่ลูกไฟด้วยนั่นเองนะหรือว่าพอมาถึงซอมบี้แมนเนี่ยตัวละคร buff ความไวก็เลยได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าจะมองข้ามไม่ได้แล้วนะครับและทีนี้ก็มากันที่ตัวละครประเภท buff ความไวระดับ UR กันบ้างนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างโซนิกร่าง UR นั่นเองนะ ตัวโซนิกร่าง UR เนี่ยผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นตัวละครประเภท buff ความไวสักเท่าไหร่ ผมจะอยากเรียกมันว่าเป็นตัวละครประเภททำ damage ที่สามารถ buff ความไวได้มากกว่า เพราะ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโกงเหลือเกินนะ คือโกงจนแทบจะไม่เป็นตัวละครประเภท sup buff ความไวแล้วนะครับ จะเป็นตัวละครประเภท damage ที่สามารถ buff ความไวให้ทีมได้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความโกงของมันกัน skill ที่โกงเนี่ยก็เริ่มกันที่ skill ulti ก่อนเลยกันนะครับ จะทำการโจมตีเป้าหมายแนวหน้านะครับผมหรือว่าแถวหน้า สาม ตัวละครนะ ด้วย damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตี แล้วก็จะมีโอกาสในการติดสถานะพิเศษนะครับที่เป็นสถานะเผาไหม้เหมือนกับเจ้าตัวละครราชาทะเลลึกได้ด้วยนั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ราชาทะเลลึกสิ ต้องพูดว่าราชาใต้ดินร่าง เอ เอส อาร์ บวกนะครับที่เป็นสถานะเผาไหม้กลมๆนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการบล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้าม สาม ลูกไฟด้วยนั่นเองนะครับหลังจากที่มัน ulti เสร็จแล้วนะ passive ของมันเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มลูกไฟให้กับทีมเรา สอง ลูกด้วย skill passive เนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการเพิ่มลูกไฟให้กับทีมเรานะครับผม สอง ลูกเป็นระยะเวลา สาม turn นั่นเองนะส่วน skill ปลุกตื่นเนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการเพิ่มความไวกับเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีความสามารถในการโจมตีศัตรูที่ความไวน้อยกว่าตัวเองนะครับจะสร้าง damage แรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะและ passive สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการตายยาก จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมในการหลบหลีก damage ทั้งหมดนะ ก็จะเหมือนกับของแฟตประกายแสงเลยนั่นเองนะครับเรียกว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยพอเอามาดูดีๆแล้วนะครับมันเหมือนกับเอาความสามารถของตัวละครคิงนะครับร่าง เอ เอส อาร์ บวกนะความสามารถของตัวละคร The Flash นะครับผมร่าง เอ เอส อาร์ บวกที่จะมีความสามารถในการหลบ damage ได้นะ แล้วก็ความสามารถของตัวละครซอมบี้แมนนะครับที่เป็นความสามารถ ulti โจมตีแถวหน้า มารวมกันเป็นตัวละครอย่างโซนิกร่าง UR เลยนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครประเภท buff ความไวตัวล่าสุดที่ทำมาได้โกงมากๆ คือถ้าสุ่มมาก็คือทำอย่างอื่นได้นอกจากการ buff ความไวนะครับผมการเป็น sup พลังงาน การบล็อกพลังงานให้ฝั่งตรงข้ามไม่มี ulti ใช้นะครับรวมถึงการแปะสถานะ damage ต่อเนื่องอีกด้วยนะ ซึ่งสถานะ damage ต่อเนื่องแบบไฟเนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวละครประเภท buff ความไวเนี่ยยังจำเป็นต่อเกมนี้แล้วก็ยังจำเป็นต่อทีมเราหรือเปล่านะ ถ้าย้อนไปตอน meta ตัวดำนะครับที่ตัวละครประเภท buff ความไวเนี่ยทำได้แค่ buff ความไวแล้วก็ทำ damage โดยใช้ลูกไฟเนี่ยผมก็มองว่าไม่จำเป็นต่อทีมเราสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันใน meta ปัจจุบันเนี่ยยิ่งโซนิกร่าง UR ออก skill มาแบบนี้นะครับผมก็เชียร์ว่าสุ่มนะครับผมเพราะตอนนี้นะครับตัวละครประเภท buff ความไวเนี่ยน่าจะไม่มีในเกมอีกแล้วนะครับจะกลายเป็นตัวละครประเภท damage ที่มีความสามารถในการ buff ความไวเข้ามาแทนนะเพราะ damage ก็ทำได้แรงนะครับผมแถมยังทำการเพิ่มลูกไฟอะไรต่างๆอีกเพราะผมก็คิดว่าถ้าตัวละครประเภท buff ความไวเข้ามายิ่งเป็นระดับ UR ขึ้นไป ก็สุ่มนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวละครประเภท buff ความไวทำอย่างอื่นได้มากกว่าการ buff ความไวแล้วนะและถ้าเราเป็นสายฟรีแล้วก็สุ่มตัวละครประเภท buff ความไวที่มีความสามารถในการทำ damage มาได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราเล่นทั้งคอนเทนต์ PVE แล้วก็ PVP ได้สนุกขึ้นนั่นเองนะ เอาแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่จะไม่พูดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือพวกตัวละครประเภท buff ความไวพวกนี้เนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการใช้งานที่ค่อนข้างนานนะครับกว่าจะมีตัวละครมาแทนมันได้นะคือตัวละครที่จะมาแทนตัวละครประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ buff ความไวเหมือนกันนั่นเองนะเพราะงั้นระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่าตัวละครปกติที่เป็นตัว damage ตัว sup อื่นๆนั่นเองนะครับก็ระยะเวลาในการใช้งานตัวละครประเภท buff ความไวเนี่ยอย่างต่ำๆก็จะประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้เลยนะคือความคุ้มค่าในการสุ่มแล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยเป็นรองเป็นแค่ตัวละครประเภทที่มีคอนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆคุ้มค่านะครับผมเดี๋ยวนี้นะสำหรับตัวละครประเภท buff ความไวถ้าเข้ามาผมก็แนะนำให้สุ่มเลยนะครับยิ่งเป็นโซนิกร่าง ยู อาร์ เนี่ยก็ไม่ควรข้ามเลยนั่นเองนะก็ขอจบไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปตัวละครประเภท buff ความไวยังจำเป็นต่อเกมแล้วก็จำเป็นต่อ ไอ ดี เราหรือเปล่านะก็จะถามผมตอนนี้ตอนที่ meta UR เข้ามาแล้วก็ทำตัวละครประเภท buff ความไวได้โกงขนาดนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าสุ่มนะครับผมเราจะได้ตัวละครทั้ง buff ความไวในการเอาไปเล่นกับ พี วี พี นะแล้วก็ตัวละครที่สามารถทำ damage ได้ในการเล่น พี วี พี อีกด้วยนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาแล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไปนะครับช่องเราเนี่ยก็มี Super Thanks นะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบแบบนี้เนี่ยก็สามารถกด Super Thanks มาไว้ได้นะครับถ้ากดมาคอมเมนต์ของคุณก็จะเป็นไฮไลท์ผมเห็นแบบเด่นชัดนะแต่ถ้าไม่สะดวกกด Super Thanks ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่กดไลค์คอมเมนต์มาผมก็ดีใจแล้วนะก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ